ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวซัวไนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่หอใต้ดินชั้น ยี่สิบสี่ ก็ไปลุยกันสำหรับชั้นนี้ครับผม เงินรางวัลบี้เป็น ห้าสิบ บี้ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงคือศัตรูมี buff พิเศษผมคือ ป้องกันจำนวนครั้งที่โจมตี น่าจะเป็นแบบรีเลย์ผม เป็นแบบดันรายวันของวันเสาร์ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงครับผมในการเล่น ควรจะเอาตัว burn skill หรือว่า burn เกาะฮิตไปเยอะๆผมหลายๆตัวเพื่อจัดการ ก็ปัญหาของวันนี้คือการทำเวลาผมให้เร็วกว่า สาม นาที ซึ่งมันค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยผม โดยมีเงื่อนไขอีกขั้นหนึ่งอย่างก็คือจัดวางครับผมธาตุมืดหนึ่งตัว โดยที่ผมแนะนำก็เอาเป็นนาจาไว้หน้าก็ได้ผมไว้สะท้อน แต่กรณีของผมเนี่ย นาจาผมมันเวลน้อยเกินไปผมก็เลยไม่สามารถใช้ได้ก็เลยเอาลิงมาแทนแล้วกัน <laughs> ตีฮิตเหมือนกันหนึ่ง skill อ่าวันนี้ก็ ปรับเน้นเป็นสายถึกก็ได้ผมสำหรับผู้เล่นที่ตัวละครไม่แน่นพออ่า passive ก็ดูได้ตามนี้เลย อ่าสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่าศัตรูผมเลือดมันมีแค่สองเน้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะโจมตีแรงขนาดไหนก็ตามก็จะติดชิวหมดเลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับเป็นสายเลือดเพื่อทำให้ยืนถึกทนก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ่ะไปลุยกันเลยดีกว่าผมว่าทีมนี้นี่จะลุ้นหรือเปล่าสามนาทีแต่ถ้าทางจะลำบากนิดนึงครับผมก็ไปชมกัน เริ่มแรกมาผมก็พยายามเปิดใช้ skill ที่เป็นห้าเป้าผม burn เกาะเยอะๆ ผมคาดการณ์ว่าไม่น่าจะทันนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราไปดูกันดีกว่าว่าเผื่ออาจจะฟลุกทันก็ได้ผม ส่วนใหญ่มันจะช้าอยู่ที่แอนิเมชันของตัวละครด้วยครับ อืม ตีเข้าไปครับผม อ่ะใครเปิดมาได้ตอบโต้นู่นนี่นั่นนะผมสบายๆตามระเบียบ พยายามใช้ห้าเป้าไปก่อนนะเพื่อจะได้จัดการได้อย่างเร็วๆ ตึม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  อืมโอเค เปิดมา หนึ่งนาทีครับผมสำหรับอันแรก โอ้ผมว่าน่าจะยากครับผมเพราะศัตรูจะยิ่งคิวเยอะขึ้นเรื่อยๆเมื่อผ่านแต่ละชั้นไป น่าจะเกินสามนาทีผมไม่น่าทันแต่ก็เอาเท่าที่ได้ผมเราก็เน้นการทำเวลาไปก่อนแล้วกัน อืมอืมจบดีผมสี่เป้า ค่อยๆเคลียร์ไปผม ตึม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  แห่มาผม ค่อยๆจัดการนะครับ ตึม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 อ่ะเวลาก็เริ่มล่อยหลอแล้ว อุ๊บมีกระตุกเล็กน้อยผมตามระเบียบ เอาลิงก์เปล่าครับผม ค่อนข้างจะหลายฮิตพอสมควรเลย อ่ะผมพยายามเก็บเก็บ skill ไว้ใช้แล้วนะผม ตีธรรมดาน่าจะเร็วกว่าการใช้ skill ก็น่าจะเกินสามนาทีแน่นอนแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่า safe safe ผมเล่นทำเวลานิดนึงแล้วกัน ชั้นนี้นี่ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำให้เร็วกว่าสามนาทีได้ยังไงผมอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละครที่ มีตีเอฟเฟกต์ครับผมลด cooldown อย่างเช่นยูชินหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีครับผม ใช้ skill กดกว่าไปผม เน้นที่ผ่านตึ้ม โอเคเทโอผม skill นี้ค่อนข้างดีมากเลยผมสำหรับเทโอ ค่อนข้างจะ burn เกราะได้เยอะมากๆโจมตีไปเรื่อยๆผมต่อไปเรื่อยๆตึ๊บๆน่าอยู่ที่ประมาณสี่นาทีผมสำหรับชั้นนี้ อ่าเป็นซอมบี้แล้ว โอเคต่อไปเรื่อยๆผม ตีไปสามเป้า โดนไหมตัวหลังโอ้ผมไม่โดนโอ้เสียดายนิดนึง อาจจะเกินสี่นาทีเนี่ย <laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่เป็นไรครับถือว่าเล่นง่ายๆเลยกัน โอเคตีไป ห้าตัวห้าเป้ามาหลายๆตัวผมน่าจะเล่นง่ายกว่านี้หน่อยนะค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงสำหรับชั้นนี้ เบิร์แล้วไปผมสี่นาทีสามสิบวิค่อนข้างช้ามากๆเลย <laughs> ช้ากว่าเวลากำหนดมาเกือบนาทีสามสิบวิผม อ่ะก็ได้แค่สองดาวผมสำหรับวันนี้ <laughs> สามดาวมันค่อนข้างจะลำบากผมอาจจะต้องมีการจัดทีมที่ formation ดีกว่านี้ผม อ่ะเราไปดูชั้นที่ยี่สิบห้าดีกว่า ชั้นที่ยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบห้าก็จะเจอสาม wave แล้ว เจอศัตรูเลือดอู้ค่อนข้างเยอะเลย สี่หมื่นเจ็ด อ่ะพลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน พลังป้องกันอยู่ที่ สามพันหนึ่ง speed ประมาณ สามสิบสี่สิบ แล้วแต่ตัวละคร อืมสี่ดาวห้าดาวผมแล้วก็หกดาว มีสถานะเลือดไหล ลบ damage อ่า stun จากกีพลังแล้วก็ burn เกราะ มี buff ถึกจากอ่าเจ๊ครับผมมีลบเกราะจากปัสคาและกันห้าเป้ามี กันสถานะจากหลิงหลิง เงื่อนไขของชั้นนี้คือเร็วกว่าสี่นาทีและอัศวินต้องรอดสองตัวขึ้นไป ก็อาจจะต้องใช้ตัวที่ทะลุ buff ครับผมในการจัดการแต่อาจจะติดปัญหานิดนึงคือปัสคามีเกราะสี่ครั้งอาจจะลำบากนิดนึงได้ ก็ขอจบครับผม <laughs> สำหรับหอชั้นที่ยี่สิบสี่ ค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยผมสำหรับวันนี้เพราะว่ามันเป็นชั้นที่มีเอฟเฟกต์พิเศษแล้วก็เป็นห้าสิบบี้ ใครชอบผมอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตามผมทั้งใน Channel Facebook แล้วก็ YouTube ได้ผมเป็นกำลังใจด้วยในการทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับใครที่ผ่านสาม เก้าดาวผมชั้นยี่สิบสี่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ผม <laughs> บอกเทคนิคกันด้วย <laughs> เผื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองทำตามบ้างก็เจอกันครับผมพรุ่งนี้ โชคดีครับ <laughs>